เบางคนเบางคนนี่ชําเอาบุญ่่ออยมมานน กับสบายดีพอแม่พี่น้องเบิร์ตชูคูชกคนเนาะืันนี้กลมาพบกับ่องน้องตาสาวแล้วคือเกาืันนี้น้องตากาจะพาทุกคนไปการเครียดทุกคนไปนการเครียดเนาะหลังจากที่แบบอากาศมันหนาวหลายมืดติดติดต่อต่อกันทุกคนก็เลยบวได้ไปเนาะื่อน,นี้หันอากาศฮอนนะทุกคนบ่หนาว ก็เลยว่าสิพากันไปการเคียดเบื่องหนว่ามันชีได้หรือบ่ได้กัไปติดตามเบิ่งน้ากันทุกคนเมื่อนี้เฮากะไปกันลายคนนะแต่บ่ฮู้ว่าจะคนเดียวไปเบื่องน้ากันเลยมาทุกคนตอนนี้เฮาก็กําลังเดินทางไปการเขตียมากกันลายคนมื้อนี้อาจจะมืดๆดนน้อยนึงเนาะเพราะว่ากลางคืนนะปุ สี่ห้าคนมีเบาเกลียวเด็กน้อยกับเบาเกลียวคนนึ่งบ่นที่เฮาสิไปายการก,กับไก่เติบทุกคนอยจุทงหน้าู่ฝ่ายบเชียงปนไหนเนาะโอ้ยงั้งเอาไปไว้กันเถอะนันเอายเพื่อนว่ะเสียงหคมเขา เสียงโคมเพอเห er <ừ> ็นบ่เออติมนี้เฮากกำลังเดินทางไปนะทุกคนบ่อนที่เฮาชิปไปกับไก่เติบเนาะห่างจากบ้านไก่เติบนะไปแล็กดาวมากะห้องอยู่เนาะเคยอย่าะแล้วบนนี่เออเคยอย่าอดแล้วทุกคนเลย มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่ามันชิได้เลยโบเพราะว่ามือนี้หนาอ่ามือนี้บวดหนาวเนาะมือนี้ฮอนนะมือขื่นนี่หนาวทานผู้ชมได้ตัวนึงละอุ้ยตายแล้วเขาก้านเอาลือวะเขาได้ตูนึงแล้วนะทานผู้ชม เราก็เห็นตัวหนึ่งท่านผู้สมนี่ทุกคนโน่นมาค่อยกับมาน้ำอ่ามันเบี้ยกออกเนาะเม็ดหูล้ออยู่ได้สวย บอกแต่ห่โอ้หอนจนเหยีาด <c oughs> ห,หด <c oughs> มากลับมาต้องเคดแต่นี้ละ <c oughs> มาต็ง <c oughs> ถามมาเจ้าของมันเจ้าของกันอยู่นี่ เห็นบเก้าแล้วกันเราไปไหว้แทะเก้าไปมาพุ่นเลวบเก้าวน่ะไปไหวอีกเก้าแล้วเห็นบอเห็นแต่มันกระดอง เห็นยุ่แต่กับโบาลเป็นได้ทุกคนบบมีมือกง้องเนาะหลังจากที่เห่า ได้การอยู่เดิ่ฝ่ายเมื่อกี้นี้เนาะฝ่ายน้อยท่านนะก็ได้มีลายทุกคนแล้วก็ไปการฝ่ายใหม่มันนี่เลยโอ้โหรุนไปแล้วโอเคนะเ็กกองเข้ากัได้แชมแคมโตเอาน้ำแล้วนี้เฮาก็ได้มาการอยู่หนองที่สองฉี่ไปสามหนองมื้อนี้แต่แบบหัวฉี่ได้หรือบ่ได้เนาะ mà bưng bắt tổn cắp ba nè đấy như này Nóng nòng mì bắt nó hét hét mắc cả đòng mà chú tổ nó làm hét chắc đây tổ nó mòn anh ha chồng lắm Tí can pa nè ้ยนะ่ะปลาขาน้อยปลาขาน้อยฮนะนั่นะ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 โอ้มีปลาทุกคนเข็มปลาคนเชี่ยวเชี่ยปลาตอนนี้เราก็ได้มาเจอพบเล็กน้อยเขาเจ้ามาการเขตทุกคนมาเบิงเนาะว่าเขาได้หลายชั้นเลยเพอแน่นะแต่เจอเอนเกุง้งปะชิดชิ

Bà khuôn Bưng khuôn bưng khuôn này Ê, khôn. Xem ở bụng Bưng này thưa con. Mà bưng ít đu sáng đây lại xem được Bà lại tựa thưa khuôn Bưng sào, bưng sẽ tế bưng nó tế không Đây lại xem được đây Ôi sẽ tế lại đây nói bưng khuôn lắm ừ, đây là tâm lên, phôi chưa chơi chơi lâu bung nô bung nô nó, nó báo nè bao nô bao bị bao nô mình nô bao nô bao không là nô ui, nô bao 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 nè คนบักไหลไหลม้อนนะทุกคนอ้เหูหาไปทางนั้นกระมีผูชีเมอร์กระมี่ตอนนี้ก็เป็นโมงเมอบอกว่าเมอไวเลย Đây à, à, bây là các bạn làm mình cho vườn đây Bừng này Bừng mấy cảnh lau đây lại trong lưng Nào giờ phải ngủ đây là khoác này nha mọi người đào, nó đào chờ cái đây lại làm <laughs> em à. <laughs> <laughs> này จิมมีเบิงมา้น่มาขาม่นน <S 2> <S 2> <S 2> ามก็ได้หลายเติบก็ได้จะเกลียดกินหนาพร้อมเราตอนนี้ก็น้องตากาได้มาเฮเื่อนแล้วเป็นเทียมห้อยนะทุกคนเขียดของเฮากะได้บลายนะได้น้อยเดียวเนาะเดี๋ยวน้องตาสีให้ทุกคนได้เบิ่งนี่เลยทุกคนเขียดของน้องตาก็จะได้ประมาณนี้แหละได้บลายเนาะคนกับบักไล่ไล่ทุกคน ได้ลายได้น้อยเนาะไปน้ากันถ้าเบิ่งเนาะมาออื่นว่าเฮาสีเฮ็ดอะไรกินกับสบายดีเพราะแม่พี่น้องอีกเพื่อนึงเนาะตอนนี้ก็จะเป็นตอนเ้าร์นะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปการเขียดเมื่อคืนนี้เนาะตอนนี้กับน้องตากาว่าสีแกงนะแกงใส่พักเนาะเดี๋ยวเฮามาแกงเขียดกันเลยทุกคนก่อนเฮาสีแกงเฮาก็ต้องมาก่อไฟกันเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ไฮเนาะส่วนมัน เบิ่งอีพ่อกกำลังแสตนน้นมันนะฉีปลูกมันเมื่อนนี้เดี๋ยวเข้ามาดังไฟกันเลยทุกคนไปพูดเลยเอนาน้ำก่อนบ<อ>ุ๊ดั่เลิกก่อนเท่านี้บอง

Để hỏi xì càng xưa này đây không? Mặc lên Để hỏi mà bắt mặc lên xưa mô Để hỏi cả xì xưa mặc lên là cả Mặc khử Bông tử này mẹ chơi với răng lăng không không? Sẽ làm gì nha? วันนี้ก็มาล้างเ็ดเนาะเข็ดขงเห่ามันเ็ตก็ได้มีลายแล้วไค่หนอยเดียว้นี่ เขียดของเขาก่ะใส่พร้อมกันเลยนะทุกคนอันนี้คือซากตำเจวนะเอาไม้อันไม้มักทูแฮเห็ดซากตำเจวตำเจลเสื้อก่อนมานี่งเสือพร้อมเดี่ยวเบิเลยมันจังเหมือนเล่นขึ้นเล่นลง เสจที่เดียวแล้วขึ้นยกเจอัตงโนกันอะ จำแพ้วทุกคนมาเลย ແຫ່ງກໍບໍ່ມີທຸກຄົນເອີ້ຍໄດ້ໃຊ້ໃຊ້ອັນນີ້ກອນຊົ້າກຫຢູ່ปກໍຊິານ ปันไผ่นี่เลยทุกคนตอนนี้เฮาก็ะค้างมอแล้วนะแต่รอท่ามันชุกนะนเนาะมัหนินี่เสรอจโค้งครบแล้วนะแป้งนัวเกลืออยังใช่แล้วเนาะแล้วก็ปลาเด็กรอท่ามันพดปัน,นีผ่ไก้สิสุกแล้วเบิ้งฟดน,นี่ อืมเป็ดแต่เสร็บใช้น้องอยงองเนอะฟนแล้วทุกคนเดี๋ยวเขามาค้นมาเนี่ยข้นไปเลยไอ้ชิสุกแล้วนี่น่ะกินบอฟ้ากินโอ้ยเป็นวัตรเป็นไอ เป็นวัดเป็ดไอ่ไ่ได้ไปห้องหมอตอนนี้กระซกแล้วเนาะมาตักบันตอนนี้กระซูแม่มาได้ไหมเอยนแม่จอยมากินเนาะอิ่มแล้วบอไออ้วนไม่กินบอเบะเบะลาไม่กินบอไปเดินเบะมากินข้าวเบะไม่กินบ่เสียงอะันเนาะ เนีไ่ได้กินเข้าบเ้ยเอ okay. นี่ทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะตักเชื้อถยแล้วแล้วนะบ่มีฮอดพระธาตทุกคนเลยกินอยู่ห้อยู่หน้าเนาอยู่ป่ามันก็นเลยบ่มีพระธาตุนะ้าสีสันหน้าตา มาข้าวนะมาเด้อทุกคนมากินน้ำกกนเด้อชวนทุกคนเลยชวนทุกคนเลยอขกเทียเถอะแเขียบนกเีนะเป็ดเลยกีบเกีบเอกีบเที่ยไม่มนนะด tay baba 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 Hãy subscribe cho kênh rồi. <laughs> Mì Gõ kia. không lên lỡ những video mà dẫn Ừ. À, nói nhỏ, không ừ. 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 chị em bớt bunyo bóng ừ rồi định nói nó giật tóc hả mhm Ừ ừ, hmmm Ừ ừ, bố mẹ Ừ chào bố mẹ hmmm chào bố mẹ hmmm chào bố mẹ hmmm chào bố mẹ

เสรแล้วนี่เดีย๋ยวนี่ฝนลงฝนล,ลงฝนล,ลง,ลลงลกินข้าวหญงจะกินได้ค่ะโ่วนแม่กินข้าวนะทุกคน <c oughs> <c oughs> มีกินเพข้าวที่สาวพี่บ้า <c oughs> <c oughs> กินบพะแม่ข้าววนะ่านันเหรอกินแม่ข้าวแล้วอิ่มแล้วบอทาน

A kiện a ba, ở mặt kỳ niệm nặng a lòng nặng bang tặng mùa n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 ặng cả đen, mùa nặng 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 มันไก้ก็ขันละโค้ยน้องเอ้ยมันนะไก่เปล่าเีิยเรียกเกินข้าวเินผูกกินข้าวานะมาพ่อพ่อไปกินบัวข้าวแม่พ่อกินไลแม่

กเห็นนกเนาะเๆเทุกคนตอนนี้กะเฮากาได้กินข้าวอิ่มแล้วเป็นที่เยห้หอยเนาะคลิปนี้กัโบโบเนอย่างไรทุกคนกาจะได้ขอจบลงเพียงช่นนี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมค่ะบําบังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาฮหดคลิปต่อไปนะด้วยทุกคนบ๊ายายขอขอบใจขอบใจนะพระใจ ครับใจ <laughs> อายก <laughs> าล้องบาได้เข้ากล้องดนทุกคนเพ <laughs> ิ่นก็เลยอายเนาะ <laughs>